สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทางแบบบอยนะครับ บริษัท IMAX Power 2 ก็ได้ส่งสินค้าดีๆมาให้แนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เป็นปืนอัดฉีดแรงดันสูงไร้สาย 20 โวลต์ เป็นรุ่น IMPC 005 GT ซึ่งปืนอัดฉีดแรงดันสูงไร้สายรุ่นนี้นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลาย ใช้รดน้ำต้นไม้ใช้ทำความสะอาดใช้ล้างรถหรือว่าใช้ฉีดพ่นยาก็ได้นะครับผมมีระบบดูดน้ำอัตโนมัติไม่ต้องต่อก๊อกแล้วก็ยังสามารถปรับความแรงได้2ระดับด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันข้างในนะครับ นี่ก็เป็นตัว ปืนอัดฉีดแรงดันสูงนะครับน้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็มีสายยางมาให้นะครับนี่เป็นข้อต่อสวมเร็วแล้วก็อันนี้เป็นที่กรองนะครับสำหรับสายยางนี่ก็สามารถจุ่มในถัง สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับไม่ต้องต่อก๊อกก็ได้ และนี่ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ แรงดัน 20 โวลต์ขนาด 2 แอมป์มาพร้อมแท่นชาร์จ และตัวนี้ก็เป็นกระปุกใส่น้ำยาฉีดพ่นนะครับ อันนี้เป็นหัวพ่นโฟม ก็ใส่กับกระปุก ตัวนี้เป็น หัวพ่นน้ำฝอยนะครับซึ่งสามารถปรับ การพ่นได้หลายระดับด้วยกัน ตัวนี้เป็นข้อต่อสายยางนะครับมีวาล์วเปิดปิด เราต่อตรงนี้ นี่เป็นข้อต่อปืนยาวนะครับผมใช้ ต่อกับ หัวพ่นน้ำฝอยและที่ขาดไม่ได้ของ IMAX ก็คือใบรับประกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้รับประกัน1ปี นี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับเป็นภาษาไทยนะครับอ่านทำความเข้าใจง่าย แล้วในคู่มือนะครับก็จะมีหมายเลขบอกเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับทำให้เมื่อเราประกอบใช้งานเนี่ยก็สามารถดูได้ง่ายๆนะครับผม แล้วหน้านี้ก็คือเป็นวิธีการประกอบเพื่อใช้งานนะครับ ก็มีการประกอบหลายอย่างนะครับสำหรับข้อต่อปืนสั้นก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วนี้ก็สำหรับข้อต่อปืนยาว ตัวนี้เป็นหัวพ่นนะครับแบบต่างๆสามารถปรับได้15 25 40 องศาเป็นแบบฝอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็การต่อแบบสายยาง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นต่อกับก๊อกน้ำก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องใช้ก๊อกน้ำใช้ เสียบไปในถังน้ำก็ได้นะครับผมวิธีการต่อก็ง่ายนี่ก็เป็นแบบฉีดพ่นยาอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขของการ เคลมสินค้าเมื่อเกิดว่ามีปัญหานะครับผมเราก็สามารถอ่านรายละเอียดนะครับผม ที่ด้านหลังนี้ได้เลย ซึ่งสินค้ามีปัญหา ก็สามารถส่งเคลมได้นะครับ แล้วก็จะมี ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้นะครับ มี QR code ให้สแกน ก็จะทำให้สะดวกในการติดต่อสื่อสาร สำหรับหัวพ่นน้ำนะครับ ก็สามารถเลือกรูปแบบการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบพ่น 15 องศา 25 องศา 40 องศา หรือแบบเจ็ตนะครับผม เราก็สามารถบิด หัวพ่นเนี่ยให้ตรงลูกศรนะครับทำให้เราสามารถ พ่นน้ำฉีดน้ำเนี่ยได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาประกอบข้อต่อนะครับ มันจะมีล็อกเอาข้อต่อปืนยาวสวมที่หัวพ่นน้ำนะครับ เมื่อเราดันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีล็อกนะครับ เราต้องบิดล็อก อย่างนี้เลยนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราก็เอามาสวมที่ตัวเครื่อง ลักษณะการสวมก็แบบเดียวกันเลยนะครับ เมื่อดันเข้าแล้วก็เราก็บิดล็อกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะนำข้อต่อสายยางนะครับ มาสวมที่ ข้อต่อสวมเร็วของสายยางนะครับ โดยการ ดันเข้าไปนะครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับ เมื่อได้แล้วก็เอามาสวมที่ตูดของ ปืนอัดฉีดแรงดันสูงนะครับผม แล้วก็บิดตัวล็อกตั้งวาล์วให้ตรงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยง่ายๆครับ ทีนี้ก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับผม สำหรับกระปุกใส่น้ำยาก็สวมกับหัวพ่นโฟมนะครับ เราจะสวมแบบข้อต่อสั้นก็ได้ หรือว่าจะสวมกับ ข้อต่อปืนยาวก็ได้เหมือนกัน สำหรับแบตเตอรี่ 20 โวลต์รุ่นนี้นะครับผมก็สามารถใช้ร่วมกับ เครื่องมือช่างไร้สายของ IMAX ในซีรีส์ 20 โวลต์ Segator ได้หลายๆตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านไร้สาย IMDT 20 โวลต์นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่น 20 โวลต์ หรือว่าจะเป็นเครื่องมือช่างไร้สาย 20 โวลต์ของ IMAX ก็สามารถนำมาใช้ร่วมกับปืนอัดฉีดแรงดันสูงไร้สาย 20 โวลต์รุ่นนี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่า ก็โอเคนะครับ ก็ได้ทดสอบการใช้งานให้ดูกันไปแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าความแรงของน้ำเนี่ยมันจะไม่แรงเท่าแบบมีสายนะครับ แต่ปืนอัดฉีดแรงดันสูง แบบไร้สายเนี่ยก็สามารถพกพาไปใช้งานได้ทุกที่นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมทำให้เราใช้งานได้โดยสะดวก ท่านใดที่มีความสนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ของร้านค้าที่จะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับในช่องคำอธิบายนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานได้ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแนะนำเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ